โรงงานผลิตยาสมุนไพรไทยของหมอเส็ง คือโรงงานผลิตสมุนไพรที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ทั้งใหญ่ที่สุดและมีพนักงานมากที่สุดในประเทศไทย เพราะวันนี้หมอเส็งคือผู้บุกเบิกการผสมผสานสมุนไพรไทย และวิชาแพทย์ภูมิปัญญาของไทย เข้ากับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าสูงสุด เพื่อเตรียมให้พร้อมกับการก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้ง คุณหมอพร้อมเสมอที่จะคัดสรรวัตถุดิบสมุนไพรคุณภาพชั้นนำจากแหล่งผลิตที่มีชื่อเสียง ตามหลักวิชาแบบโบราณ ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นำมาปรุงแต่งอย่างพิถีพิถัน ตรวจสอบมาตรฐานครั้งแล้วครั้งเล่า และบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม ทันสมัย น่าใช้ เหมาะสำหรับพกพา หรือมอบเป็นของกำนัลแก่กัน ไม่ว่าจะเป็น ยาน้ำว่านชักมดลูก ทั้งสูตร 1 และสูตร 2 ที่แสนโด่งดัง ยาน้ำกระชายดำ ยาหอมแก้ลมชนิดน้ำ และยาบำรุงร่างกายที่ใครๆ ต่างเรียกหา เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากมายทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ที่โรงงานอันทันสมัยนี้เอง ที่แฝงสัญลักษณ์แห่งต้นกำเนิดการรักษาโรคด้วยยาสมุนไพร เพราะผู้คนมากมายมีความเคารพบูชาต่อชีวกะโกมารทัต ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสินแสฮั่วท้อ หรือที่รู้จักในชื่อฮูโต ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์ขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ทั้งสองท่านนี้คือปรมาจารย์ผู้คิดค้นบุกเบิกการใช้สมุนไพรในการเยียวยารักษาโรคภัยไข้เจ็บ และเป็นแรงบันดาลใจให้หมอเส็งตั้งศาลไว้ที่โรงงานแห่งนี้ ทั้งยังทำพิธีบูชาเป็นประจำทุกปี ด้วยความศรัทธาอย่างลึกซึ้ง ผนวกกับความเชื่อมั่นว่า โรงงานสมุนไพรใดที่บูชาเทพเจ้าทั้งสอง จะดลบันดาลให้สมุนไพรจากการผลิตของที่นั่นมีความศักดิ์สิทธิ์ รักษาโรคได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ราวกับปาฏิหาริย์ จึงเป็นเหตุให้ผลิตภัณฑ์ของหมอเส็งมีคุณภาพสูง ทั้งสรรพคุณและความน่าเชื่อถือต่อผู้บริโภคอย่างมากมาย สมดังเจตนารมณ์ของคุณหมอที่ตั้งใจไว้ว่า ต้องการเห็นคนไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งการมีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคภัย และมีโอกาสชีวิตที่ดีขึ้น และด้วยคุณงามความดีและความสามารถของคุณหมอเส็งนี่เอง จึงได้รับเกียรติแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคุณสมชาย สุนทรวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากตำนานความสำเร็จของหมอเส็ง หมอเทวดา และบริษัทแสงสุริยฉัตร 2002 จำกัด ที่หวังให้สมาชิกทุกท่านก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตำนานหมอเส็ง เพื่อให้ทุกคนได้พบกับคุณค่าแห่งชีวิตใหม่ ที่พร้อมสรรพ ดังปณิธานที่ว่า อาทิตย์ฉายแสงแรงกล้า แสงสุริยฉัตรเจิดจ้า ก้าวไกล